บอสโจยมนินทร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดปังครับ
ค่ะ
โอ้โห แอบเห็นโปรเจกต์สุดพิเศษยิ่งใหญ่ระดับประเทศของอุ๋งอิ๋งกับบอสโจที่กำลังรออยู่นะเราแอบเห็นว่าแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนี่ยต่างลุ้นว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไร แต่เราแอบรู้มาบ้างแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะมาเล่าถึงเรื่องนี้นะครับผมที่จะมาเผยให้ฟังก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม
เราขอมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
ศิลปินชื่อดังเอาเขาเรียกว่าครูเพลงชื่อดังศิลปินแห่งชาตินะครับ
ศิลปินแห่งชาติ ค่ะ
ได้เอ่ยปากชมบอสโจยมนินทร์ว่ายังไงอาสาวสีพูดซิ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นโพสต์ที่ทางด้านบอสโจเนาะได้แคปแชทนะคะมาลงในเฟซของบอสโจค่ะ เป็นแชทจากคุณเพชรสหรัฐที่ว่าเป็นทั้งนักร้องชื่อดังแล้วก็นักอาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังเหมือนกัน
ครับ อืม
ที่ได้แชทกับบอสโจบอกว่าบอสโจก็บอกว่าผมว่าเพลงดีดังแบบนี่ค่ะบอสโจแชทมาอย่างนี้นะ แล้วก็ทางด้านครูคุณเพชรสหรัฐบอกว่าเมื่อวานครูสลายังย้องตัวอยู่
อืม
นั่นก็คือศิลปินแห่งชาติบรมครูครูเพลงชื่อดังก็คือนั่นอาจารย์สลาคุณวุฒินะคะ
ครับ
ที่ได้ย้องย้องคำภาษาอีสานก็คือชื่นชม
ครับผม
ค่ะบอกว่าบอสโจก็บอกว่าจบแบบเท่ๆนั่นก็คือเพลงนี้จบแบบเท่ๆนะคะ
อืม
แล้วก็ทางด้านคุณเพชรก็บอกว่าอ้ายไปกองถ่าย และบอสโจก็ถามต่อว่าย้องว่าใด
อืม
คือคือชมชื่นชมแบบไหนครับ ทางด้านคุณเพชรสหรัฐก็ตอบมาว่าเพื่อนชื่นชมว่าคนคนเดียวมันคือเป็นได้ครบแท้ทั้งนักบริหารทั้งนักร้องดัง
อือฮึ อืม ครับผม
ค่ะ ก็เป็นทางด้านบอสโจได้แคปแชทนี้มาลง แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมาก
อืม
แล้วอีกอย่างทางด้านคุณเพชรสหรัฐก็ได้เป็นคนแต่งเพลงให้บอสโจอยู่แล้วเนาะเพลงแบบจบแบบเท่ๆนะคะ แล้วก็เป็นเพลงที่โด่งดังมากและด้วยกระแสที่บอสโจก็คือไม่ได้เก็บลิขสิทธิ์เพลงนี้
อืม อืม อืม
นักร้องศิลปินหลายท่านหลายคนก็นำเพลงนี้ไป cover version แล้วก็ทั้งนำไปขึ้นร้องโชว์บนเวทีต่างๆเยอะแยะเหมือนกันค่ะและเพลงก็เนื้อหาดีความหมายดีค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ตามที่คุณครูสลาได้ชื่นชมเนาะบอกว่าเป็นทั้งนักบริหารทั้งนักร้องดัง
อืม
เพราะว่าด้วยการที่เราเห็นบอสโจบริหารวงออกมานั้นก็คือดีมากๆ
ครับ
และการร้องเพลงของบอสโจอย่างเพลงล่าสุดฮักสาวคราวแม่เนาะก็เป็นที่โด่งดังแล้วก็มีท่าเต้นประจำที่เป็นยอดฮิต
อืม ครับผม
แล้วก็เป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์อีกเหมือนกันก็ทำให้เพลงนี้โด่งดังไม่แพ้เพลงอื่นๆเลยค่ะ
ครับ ครับผม อ่า เนาะ
ค่ะ
นี่ก็คือทางอะไรนะครูสลาคุณวุฒินะครับ ก็ได้ชื่นชมบอสโจผ่านทางคุณเพชรสหรัฐมานะครับผม
ค่ะ เพชรสหรัฐค่ะ
อ่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีบอสโจก็คงภูมิใจแล้วก็ปลื้มใจเนาะ
ปลื้มใจบอสโจก็บอกว่ามีแฮงทำงานต่อเลยนะ
ใช่ ไม่ใช่แค่นั้นนะบอสโจไม่ใช่แค่เป็นผู้บริหาร แล้วก็เป็นนักอ่านักนักร้องชื่อดังนะยังเป็นอาจารย์แต่งเพลงได้อีกนะ
ค่ะ อ่าใช่
ใช่ไหมล่าสุดที่ได้แต่งเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งนั่นก็คือเพลง
น้ำตาอีล่าน้อย
น้ำตาอีหลาน้อย ดูสิ
ที่แต่งออกมาด้วยความรู้สึกทุกอย่างที่แบบบอสโจได้เห็น
อืม ครับ
ในสิ่งที่น้องได้เจอและอยากแต่งเพลงนี้ออกมาเป็นเพลงเพื่อที่จะบอกเล่าให้แฟนคลับ
ครับผม
เอฟ ซี ได้ฟังว่าน้องอุ๋งอิ๋งเจออะไรมาบ้าง
อืม ครับผมอ่า
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับ เรื่องที่เราจะพูดเนาะที่เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่าเอ๊ะบอสโจเนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆระดับประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮือฮาแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต่างสนอกสนใจมากๆว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงและจะเกิดอะไรขึ้นกับบอสโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งล่าสุดนะครับเห็นบอสโจได้คุยงานกับเฮียหน่อยหลายวันมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เฮียหน่อยนั่นก็คือผู้บริหารวงอีสานนครศิลป์แล้วก็เป็นเจ้าของรายการหมอลำไอดอลที่กำลัง
ค่ะ ค่ะ
on air ที่สุดที่มีบอสโจยมนินทร์หนึ่งในเขาเรียกว่าคณะกรรมการที่มีทั้งหมดสี่ทีมเนาะไม่ว่าจะเป็นทีมระเบียบทีมปฐมทีมสาวน้อยทีมใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอสโจก็คือหนึ่งในนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า และตอนนี้บอสโจกับเฮียหน่อยก็กำลังคุยอะไรกันอยู่จับมืออะไรกันอยู่นี่นะครับเห็นโพสต์นี้ก็บอกว่าโปรเจกต์ใหญ่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้โปรดติดตามงานระดับประเทศ
จับมือกัน โปรเจกต์ ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็อุ้ยหลายงานนี่นะเห็นไหมเคเคตามนั้นเนี่ยอ่ะพอคุยกันเสร็จแล้วบอสโจก็มาโพสต์ว่าเคตามนั้นครับอ่า
ค่ะ ค่ะ แล้วก็บอกว่าได้รับอนุมัติจากแม่ลำเพลินก็คือซอนุชเนาะเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งเห็นดีอย่างยิ่งและพร้อมปังไปด้วยกันงานนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่กว่างาน
อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม
meeting พ่อลูกนะ งาน meeting ที่จะจัดที่สนามหลวงนะคะ
อือฮึ อืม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 
แล้วก็งานนี้ก็คือวงการบันเทิงต้องกล่าวขานครับ โปรดติดตามพวกเรา
เอ๊ยยังไงนะจะเกิดอะไรขึ้น
ยังไงแต่เราก็เห็นทางด้านเฮียหน่อยก็คือชื่นชมน้องอุงอิงมากๆเลยนะบ่าวโจ้เห็นว่าเอ่อไปที่งานนะคะต่างๆก็จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับน้องอุงอิงเยอะเหมือนกันชื่นชมในความสามารถแล้วก็ชื่นชมจากแฟนคลับ
จะทำอะไร อืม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  ครับอืม อือฮึ
เอฟ ซี ของน้องที่คอย support คอยติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน แล้วก็
อืม
เปรยๆออกมาว่าหมอลำไอดอลก็กระแสดีขึ้นก็เพราะน้องเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อืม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 
แล้วก็จากคณะกรรมการหลายๆท่านที่เป็นส่วนหนึ่งในหมอลำไอดอลทำให้รายการนี้เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากสื่อใหญ่ๆนะคะ
ครับ
เมื่อทั้งโค้ชแต่ละทีมรวมตัวกันก็ต่างที่จะให้ความสนใจเข้าไปสัมภาษณ์กันเยอะทุกวีคทุกอาทิตย์ที่มีการบันทึกเทปเลยค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วเนาะก็ยังเห็นบอสโจอีกนะตีสี่แยกย้ายกันตีสี่ว่าสั่น
ค่ะ ค่ะ
คุยงานคุยงานโปรเจกต์ใหญ่ที่วงการจะต้องที่วงการจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่เพิ่มเติมคืออะไรแหม
ค่ะ อืมคืออะไรอ่ะ
คุณลุ้นตอนนี้คือเดาไม่ออกนะหลายๆคนก็เดากันไปแล้วนะอ่ะหลายๆคนอยากก่อนที่เราจะมาพูดถึงหลายๆคนอ่ะเดาว่าอะไร
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีโปรเจกต์อะไรลองเดามาลองพิมพ์มาให้พวกเราฟังหน่อยว่าคุณคิดเห็นว่ายังไงในเรื่องนี้อืม
ใช่ แง้มๆมาคุยกันก็ได้
คุณคิดว่าเขาจะมีโปรเจกต์อะไรแต่เชื่อว่าโปรเจกต์เนี้ยถ้าบอสโจกับเฮียหน่อยคุยกันสะเป็นหลายวันขนาดนี้จะต้องยิ่งใหญ่จริงๆสาวสี
ค่ะ ใช่ แล้วก็จะต้อง perfect มากๆ
อืมแหม
แล้วอย่างเฮียหน่อยอ่ะเป็นเป็นบุคคลที่ชอบเซอร์ไพรส์อย่างรายการหมอลำไอดอลใช่ไหมที่ก่อนจะเปิดรายการก็คือแง้มปล่อยมาทีละนิดทีละนิดเพื่อเป็นการลุ้นในแต่ละ
อืม อืม อืมอืมจริง
week แต่ละวัน
อือฮึ
และเราก็เชื่อใน อย่างบอสโจอย่างเงี้ยก็เป็นผู้บริหารที่สมองเพชรอยู่แล้วอย่างเฮียหน่อยมาเจอกัน
ครับ อืมแล้วเราได้สองคนน่ะ เราได้สองคนมาเจอกันแล้วทำงานด้วยกันเนี่ยเชื่อเถอะว่างานเนี้ยไม่ใช่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดาจริงๆจะต้องเป็นงานที่เซอร์ไพรส์มากๆจริงๆโดยที่หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงด้วยแหละ
อืม ไม่ธรรมดา ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าอันนี้เอ๊ะอันนี้อันนี้คือขอเดาส่วนตัวนะ
ค่ะ
หรือว่าจะได้เห็นแบบว่าเห็นคอนเสิร์ตสาวน้อยเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แบบว่าที่อยู่ในฮอลล์ใหญ่ๆหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้นะคะ
อ้าวอันนี้ขอเดานะ
ค่ะ
เออเพราะว่าอ่ะมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้อ่ะสนามหลวงก็จะมีจัดอยู่แล้วใช่ไหมเดือนธันวาใช่ไหม
จัด meeting ใช่ค่ะ
สนามหลวงเดือนธันวาแล้วเอ๊ะเพราะว่าหลายๆคนตอนที่ซาวอ่ะ
หรือจะเป็นละครเวท
ไม่แน่เหมือนกันตอนที่บอสโจซาวเสียงเหมือนเหมือนมันขอความเห็นจาก
ี ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับว่าถ้าจัดงาน meeting พ่อลูกของอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ควรจะไปจัดที่ไหนกันดีหลายๆคนก็บอกอย่างนี้หลายๆคนคอมเมนต์เข้าไปในตอนนั้นนะครับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
Impact ไปเลย
จุคนได้เยอะไหมคะต้องต้องต้องที่จุคนเยอะๆนะเพราะว่าอย่างนี่อุ๋งอิงไปที่ไหนก็คือสังกะสีแตกสังกะสีล้นนะ
อ่า Impact ไปเลย หรือไม่ก็นู่น อืม สนามราชมังคลา
โอ้โหเหมาะนะ
จุได้แปดหมื่นหกหมื่นแปดหมื่นอะ
แล้วก็แบบ ใช่แล้วก็จุคนได้เยอะเพราะว่าแฟนคลับน้องก็เยอะนะ
โอ้ยขนลุกว่าแล้วขนลุก อุ้ยถ้าเกิดขึ้นจริงนะสาวสีจะจะเป็นที่กล่าวขานของไม่ใช่แค่เฉพาะวงการหมอลำจะกล่าวขานออกไปทั่วประเทศเผลอๆแบบต่างประเทศก็ได้รับรู้ว่าคอนเสิร์ตของหมอลำถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นจริงนะเหมือนที่พวกเราคิดนะแต่เราก็ยังไม่ได้ยืนยันการันตีเพราะเราก็ไม่ได้รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นเออไม่ใช่คือมันจะเป็นงานอะไรเราไม่ได้รู้ไงไม่ได้รู้เลยแหละอันนี้คือใช้ความเดาของพวกเราจริงๆว่าถ้าสมมติเฮียหน่อยกับบอสโจเผยออกมาอย่างเงี้ยว่าจะต้องเป็นงานยิ่งใหญ่ระดับประเทศวงการหมอลำจะต้องถูกกล่าวขานจะต้องเห็นอะไรมิติใหม่อะมิติใหม่ที่ว่าอย่างเหมือนสาวสีบอกก็เป็นหน้ามันเป็นไปได้คือหนึ่งอาจจะเป็นละครเวทีไหมเป็น theater ไหม
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นจริงค่ะ ค่ะ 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 เป็นเรื่องราวที่บอกเล่าเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงหรือเปล่าแล้วก็เป็นคอนเสิร์ตร่วม
อ่า อ่าฮะ อืม
เหมือนกับการที่เฮียหน่อยได้ดิวกับบอสโจแล้วก็อาจจะนำเรื่องราวของน้องอุ๋งอิงเนี่ยที่แฟนคลับ
อืม อืมอืมอืม
เอฟซี
อืม
ได้ชื่นชอบเนี่ยได้มาทำเป็นโรงละครหรือว่าจะเป็นบทบาทที่แสดงอยู่ในเวทีใหญ่ๆอย่างที่บอสโจบอกหรือจะอาจจะเป็นสนามราชมังกีฬาสถานหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปเชื่อว่าต้องเปรยๆออกมาให้เราได้รู้ทุกอาทิตย์แน่นอนค่ะ
อืม อืม อืมอืม อืม ก็ อืม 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 ก็ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถเป็นไปได้ก็คืออาจจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ไหมที่จัดอยู่ในฮอลล์ใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะแสงสีเสียงอลังการมากๆที่แบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่เนาะอ่ะเหมือนที่แอดอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอฟ ซี คอมเมนต์นั่นแหละว่าอาจจะเป็นราชมังคลาหรือว่าอาจจะเป็นใน
ค่ะ ในห้อง
ในฮอลล์ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้แต่อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนะขอเดานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าว่ากันนะขอเดาแล้วกันเพราะเราก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอาจจะได้เห็นหนังชีวิตหรือภาพยนตร์
โอ้
ที่เป็นเรื่องราวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับบอสโจยมนินทร์
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สามารถเป็นไปได้นะสาวสีเอามาทำเป็นหนังก็ได้นะ
เป็นไปได้สามารถเป็นไปได้ แล้วเรื่องราวของน้องก็จะบอกว่าไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดามีหลากหลาย story หลากหลายเรื่องราวที่ตั้งแต่น้องเข้ามา
ๆอืม อืม
แล้วก็คนก็เข้าไปตามเขาเรียกว่าประวัติว่าน้องอิงเป็นมายังไงกันเยอะมากๆเลยนะ
อืม
แล้วก็น่าน่าชมน่าชม
อ่า โอเค อ่ะเอามารอลุ้นกันดีกว่า
ค่ะ
ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นว่ายังไง หรือว่าคิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเราก็ขอเดาไปก่อน
ได้ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าต้องเป็นโปรเจกต์ที่เป็นยักษ์ใหญ่แล้วก็เป็นที่พูดถึงแน่นอนสำหรับวงการหมอลำค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ อ่ะ แล้ววันนี้นะครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่ไหนวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ ยี่สิบสามค่ะ
สี่อ๋อ ยี่สิบสามหรอ
ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ
ยี่สิบสาม สักครู่นะครับ
ค่ะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็คือไม่ว่าจะไปแสดงที่ไหน เอฟ ซี แฟนคลับก็ไปให้กำลังใจกันเยอะมากเลยค่ะแล้วทางด้าน
หาไม่เจอ กดเข้าไปตรงรูปภาพสิ เออเออมาแล้วมาแล้ว
แล้วทางด้านเอ่อ บอสโจก็ได้ให้สัมภาษณ์ในสื่อต่างๆเหมือนกันค่ะว่า
เอ้ยไม่มี วันนี้ว่างเหรอ
วันนี้เหรอคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อืมไม่มี
อ๋อไม่มีบอกเนาะ
เนาะ มีแต่บอกว่าที่ยี่สิบสี่นะครับ เพราะว่าวันนี้เหมือนเหมือนบอสโจกับอุ๋งอิงมีไลฟ์สดไง
เหมือนมีไลฟ์สด ค่ะ
ไลฟ์สดในตอตอของน้องอุ๋งอิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ อยู่ที่
น้องสองห้องค่ะ
บ้านหนองสองห้อง อ่า อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะครับส่วนวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า นะครับผม อยู่ที่ตลาดเทิดไทย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปรับชมที่นั่นเนาะ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปให้กำลังใจทางบอสโจยมนินแล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ สาวสีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆเนาะที่น่าลุ้นมาเล่าให้
ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกัน ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ